สวัสดีจ้า ยายทิพย์คือเก่าคือเดิมละจ้า ยายทิพย์พามาจอบปลานะคะ พี่น้องเอ้ย ยายทิพย์มาจอบปลา มาเด้อ ผู้ใดอยากได้ปลาตัวใหญ่ก็ได้เพีย บ่อนบุยบายบุยบายอยู่จ้าทุกคน อยู่ห้วยอยู่หนองอยู่คลองอยู่บึงนี่ละจ้า พูนแม่น้ำสุดหูสุดตา บ่อนบุยบายบุยบายอยู่มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องจ้า เห็นปะจ้าพี่น้องพุ่นตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ ตัวใดน้อสิมาอยู่นำแม่ยายทิพย์ แม่ยายทิพย์สิจับเอาไปเลี้ยงกันนะตัวใหญ่ๆนี่ มาเด้อปลาใหญ่เอ้ยมีแต่ปลาใหญ่ๆพี่น้อง ปลาธรรมชาติจ้ะ ปลาธรรมชาติ สารพัดปลาได้จ้ะ บ่แม่นปลาสวายได้ปลา อิหยังบุตัวใหญ่ๆ ปลาดุกก็มีปลาสวายก็มีนั่นละนำกัน โอ้นจ้ะ คลองน้ำแม่น้ำ ยายทิพย์เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ บรรยากาศสวยๆงามๆ จอบปลาให้พี่น้องเบิ่งนำ
ไม่ได้ไปคุยอะไรกับเขาเลย
อาจจะอยู่สูงจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ
เธอบอกว่า นางเรามีเรียนคิดว่าเราจะได้ แต่วันนี้ไม่ได้
อาจจะอยู่สูงจักหน่อยค่ะ เห็นแน่บ่เห็นแน่เนาะจ้าเนาะ พี่น้อง ตัวบักใหญ่ ขอบคุณขอบคุณจ้าผู้ติดตามรับชม ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปมันสิยาวเกินไปให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้า อย่าลืมติดตามเบิ่งกันไปเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ